สวัสดีครับผมปตทวรุจิระวงศ์ครับผม
สวัสดีครับผมกิตติสจแดนระยองนะครับผม
วันนี้ผมมารับบทเป็นพิธีกรนะครับผมจะมาดูหลังเวทีรอบชิงชนะเลิศไทยไฟท์เขาอ้อครับผมไปดูกันว่าหลังเวทีเขาทำอะไรกันบ้างครับ
ไปดูความพร้อมของนักมวยนะครับผมวันนี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาให้แนะนำตัวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหนูเพชรจีจ้าลูกพ่อโรงต้มค่ะ
วันนี้เป็นไงครับความพร้อม ซ้อมกี่เดือนมันเป็นการเตรียมตัวยังไงบ้างครับผมวันนี้
ความฟิตความพร้อมไฟนี้ก็มาเต็มที่ค่ะฟิตพร้อมต่อเนื่องตลอดค่ะ
มั่นใจแค่ไหนครับไฟนี้
ก็มั่นใจค่ะแต่ว่าก็ไม่ประมาททางผู้ชกค่ะ
ความรู้สึก
ความรู้สึกไฟนี้ที่ได้ชิงถ้วยพระราชินีค่ะหนูก็เป็นครั้งแรกค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้รับโอกาส ครั้งนี้ค่ะ
ครับวันนี้เรามาครับสัมภาษณ์พี่แสนชัยนะครับผมว่าไฟนี้มีการเตรียมพร้อมเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหเที่ยวนี้ผมซ้อมนานเลยครับซ้อมนานเลยครับ ประมาณ เดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่ง
โอ้โหนานมากแล้วนะเดือน
<laughs> นานแล้วนะ
ได้ข่าวว่าเมียไปดูทุกการซ้อมเลย
วันเว้นวันเอาเป็นว่าวันเว้นวันเลยครับผม
ถ้าวันไหนเมียไปจะอารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีครับ
ถ้าเมียไปก็อาจจะดีช่วงที่ไปแต่พอเขากลับ ก็จะเป็นการที่จะแบบผ่อนคลายหลังจากที่เรากดดันเกรงอยู่นานนะครับ
อันนี้เรามาคุยเรื่องเมียพี่แสนชัยหรือมาคุยเรื่องพี่แสนชัย
คือมึงถามอะไรกันมาเนี่ย
แล้วเราฝากถึงแฟนคลับทางบ้านนะครับผม
ครับผมก็อยากจะนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเรื่องเมียนะครับก็คือผมไม่ได้กลัวหรอกครับก็แค่เกรงใจเขานะครับ
ไม่ผมหมาย
คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
เอาเรื่อง
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้นะครับผมนะครับน้องกิตินะครับแล้วก็น้องไซโยกนะครับจะชก เอาละปตทนะครับผมวันนี้จะขึ้นชกนะครับก็ขอกำลังใจแฟนมวยด้วยครับพวกผมก็จะโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้ได้รับชมกันนะครับผม ขอบคุณครับ